สวัสดีค่ะ กินของน้ำกันพี่น้อง กินของน้ำกัน ทอดปลา เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง เลี้ยงปื้อปื้อ ปลาหยังพี่น้องบ้า เบิ้นปลาบ้านเฮาเด้ สั่งในออนไลน์อย่างดีผุนเด้เนี่ย อืมมาแมนปลาบ้านเฮาเหรอ มันซื้อปลาหยังกับพี่น้องเขายืมอหย่างน้องพ่อใหญ่แล้วเอิ่นซื้อ พ่อใหญ่ข่อยแล้วสั่งในออนไลน์มากินแล้วว่าปลาทะเลปลา ปลาทูอกแร่พะนะพี่น้องปลาทูอกแร่ เป็นปลาน้ำเป็นปลาเอ่อทะเล พ่อใหญ่ข่อยแล้วอยู่ประจวบเนาะ แล้วก็สิส่วนมากก็สิมักกิน ปลาเอ่ออาหารบ้านเพิ่น ปลาน้ำจืดเนี่ยอยู่บ้านเพิ่นเพิ่นสิบ่กินเลยพี่น้อง เวลาฝนตกน้ำท่วมมาเต็มถนนร้อยล้อข้างถนนนี่มีแต่ปลา เพิ่นมาจับไปกินบ่หยังเลยพี่น้องเพิ่นสิบ่กินปลาน้ำจืดเลยเถอะนั่น มีแต่คนต่างจังหวัดคนบ้านเฮาไปเฮ็ดงานบ้านเพิ่นนึงแซ่บจับไปกินไปหยังพี่น้องหลายอีหลีอืมอันนี้เราสั่งออนไลน์มาพี่น้อง โลละร้อยเก้าสิบห้าพันนะพี่น้อง ที่เป็นสองเพกเป็นบ้านทะเลพะนะ บ้านทะเลพะนะ เป็นจังซี่พี่น้อง นี่ โลละร้อยร้อยเก้าสิบห้าพี่น้องเป็นแพ็คๆมา อืม จากทับสแกพะนะพี่น้องจากอืม อาหารบ้านทะเลเนี่ยพี่น้องอืม โอ้ ทับสแกพี่น้องจากทับสแก ถามว่าแซ่บบ่ เพิ่นเพิ่นมักเพิ่นก็ว่าแซ่บล่ะพี่น้องก็คือคล้ายๆปลาทูล่ะพี่น้อง คล้ายๆปลาทูบ้านเฮาล่ะล่ะคล้ายๆปลา ปลาทูอกแร่ อืม อร่อยก่อนที่ผา กินกับข้าวต้มแซ่บเลยพี่น้องกินกับข้าวต้มแซ่บ เพิ่นไงเราซื้อมาเราก็สิกินกับข้าวต้มทอดกินกับข้าวต้ม ข้อยก็สิกินกับข้าวเหนียว <laughs> ข้าวติดมืออื้อเสียดายพี่น้อง เผลอแป๊บเดียว ไฟแห้งโพดเผลอแป๊บเดียวยางมาแป๊บเดียวก็ไปสบายเหลืองปื้อๆพี่น้องอืม อืม แล้วก็สรรหาสั่งมันทั้งสิ่งมากินประจำพี่น้องอาหารบ้านเพิ่นน่ะเดี๋ยวก็อีหยังเชื่อมเดี๋ยวก็อีหยังอีหยังเกี่ยวกับ อาหารบ้านเราอ่ะนี่ไปเชื่อมเลยอืม แล้วก็สิเบิ่งเดี๋ยวก็สั่งมากินเลยอืม แต่กินข้าวต้มสิเข้ากันเลยพี่น้องกินข้าวต้ม อืม แต่กินข้าวเหนียว แล้วมันขึ้นก็กินไปแบบพี่น้องมันขึ้นกินข้าวต้มแซ่บแซ่บอืม ปลาทูอกแร่อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ อืมกับเนี่ย <laughs> ขับเด็ดปาก <laughs> ขับเด็ดปากหิวหลาย อืม เยอะ เงินเดือนดอกกันพี่น้องเสียแล้วสั่งมาอีกแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บทำให้ข้าวต้มก็พี่น้องเหรอแซ่บ ก็ออกไข่ไข่ปลาทูแต่ว่าแต่ว่าแซ่บก็ปลาทู กินข้าวต้มมันแซ่บพี่น้องอืมแซ่บ อืม ให้เบิ่งไก่ๆกันนะพี่น้องดูเนี่ย ปลาทูอกแร่พี่น้อง